ผมเจอ อุ้ยรูปปั้นอสรพิษ พันเลย อุ้ย200,000ว้าว นะตกไหม อิชาว บอก พูด เออไม่เป็นไรคือพอดีดวงดีนะ
มีแล้วไอ้เหี้ย
ก็ เนี่ยเจอเนี่ย อย่ารักโค ดวงโคตรดี เออไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องเดี๋ยวก็เจอ มาเปิดห้องนี้ต่อ ว้าว อุ้ย ตานี้อิ่มละ จะเปิดนิดหน่อยก็ดี เออมีเปิดคิดอยู่
Enemy detected!
โอเคไอ้เปิดข้างบนเลย ตายก็ไม่เสียดายตอนนี้ โคตรตึง ตอนนี้ผมตายผมก็ไม่เสียดายแล้ว โอ้โหผ่าตัดก็ไม่มีละ โอ้ดีไม่มีของแดงให้อีกชิ้นหรอ มาเปิดเซฟฟรีดีกว่า โอ้โห ถึงทางออกแล้วทุกคน ถึงทางออกแล้ว รอดแล้ว ได้300,000 สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามช่อง น๊อต 109 ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ